เอาครับสวัสดีครับ ผมลุงพาหลงครับ วันนี้ก็อ่า มาแนะนำให้รู้จักนะครับว่า อ่าปลานะครับ เป็นปลานี่อาอาจารย์เพชรนะครับ จับมาได้
สวัสดีครับผม
อ่านะครับ คือปลาดุกลำพันนะครับ จะมีแค่เขตฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทางใต้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ นี่คือปลาดุกลำพัน
นี่ครับ
นี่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 
นี่ครับผม
ตัวจะยาวๆเป็นปล้องๆนะ
ตัวยาวๆจะเป็นป้องๆเหมือนงูเหลือม
ปล้อง อ่า นี่ครับตัวเล็กนะครับ อ่า
นี่ครับ
นี่ปลาดุกลำพันแต่นี่ยังตัวไม่ใหญ่นะครับนี่คือลูกของมันนะครับ
นี่ ใช่ ใช่ถ้าตัวใหญ่ตัวละเกือบสองโลตัวละสองโลก็มี
นะครับ สองโล อ่า
นี่ครับมีเฉพาะสามจังหวัดอย่างเดียวนะครับไอ้แถว
ครับ
ข้างบนก็หายากเหมือนกัน
ใช่
<coughs> หายากเหมือนกันมีเฉพาะสามจังหวัดอย่างเดียวนะครับผมนี่
ใช่ ถ้าเกิดจะถ้าเกิดจะมีก็เป็น
ลำพันธ์ อ่า
ลำพันหินนะครับ จะอยู่บนเขานะครับอ่ะนะโอเค
อ๋อ อ่า
แต่ภาษาถิ่นทางนี้จะเรียกว่า
โอเคครับผม
อีเกลีมะนะหรือว่ากือลีลีมะนะครับ คือปลาดุกลำพันนะคร
อืม ครั
บัโอเค
บโอเคปลามัดนะ